สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู สมเด็จหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ปี 2535 นะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแล้วก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เลขไทย ถ้าเห็นแบบนี้ก็ เป็นของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ นะครับ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ เพชรบุรี ครับ ศิษย์น้องของหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม่เหลืองนะครับ สรรพนามนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ ดูมิตินะครับ ความลึกนะครับ องค์จริงนี่สวยมากนะครับ เหลืองนวลสวยมากนะครับ องค์จริงนะครับ ครับพอได้อยู่ครับ ราคาเล่นหาก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางๆถึงปลายนะครับ แล้วแต่ความสวย องค์นี้ก็ยังสวยนะครับ แป้งโรยพิมพ์ ยังอยู่นะครับ ส่วนที่โดนมือสัมผัสก็จะแป้งก็จะหายแล้วนะครับ แต่สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ รอยแตกรอยยุบรอยย่นนะครับ อากาศไล่ความชื้นออกไปนะครับ ก็จะเป็นรอยปริแบบนี้นะครับ มีหลายองค์นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Facebook หนุ่มชาตะวันแดงนะครับ มีพระเครื่องมากมายนะครับ ทุกสายนะครับ จะเป็นสายกรรมฐาน อาจารย์ฟั่นหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่คำพันธ์ พระธาตุพนมนะครับ หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับหรือว่า สายนครปฐมนะครับ หลวงปู่มหาเจิม หลวงพ่อยะวัดท่าข้ามนะครับ ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ ชอบสายไหนนะครับ อันนี้ ไปทางใต้นะครับวันนี้ ส่วนตัวนี่เป็นคนอีสานนะครับ แต่ทำไม ถึงชอบทางใต้นะครับ ถึงชอบนครปฐมนะครับ มันต้องมีเหตุผลนะครับพี่ๆ <laughs> ดูเนื้อนะครับ ก็มีแบ่งปันหลายองค์นะครับผมมีอยู่หลายองค์นะครับสมเด็จ สวยๆทั้งนั้นนะครับ6 7 8องค์8องค์นะครับผมมี8องค์นะครับแล้วก็มีเหรียญตะกรุดไขว้นะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ ดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้เป็นปี 2535 นะครับรุ่น100 ปี หลวงพ่อพานนะครับ แท้ทันแน่นอนนะครับ แป้งโรยพิมพ์ยังอยู่เนี่ย ส่วนที่ไม่โดนมือสัมผัสก็ จะยังอยู่นะครับ ผมก็จะไม่พยายามจะไปจับหน้าพระนะครับ ราคาอยู่ที่ความสวยนะครับ ผมก็จะจับแบบนี้แล้วก็มาแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลักร้อยกลางๆนะครับถึงปลายนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ 0960571646 นะครับ หรือว่า Facebook หนุ่มชาตะวันแดงนะครับ หนุ่มชาเว้นวรรคตะวันแดงนะครับ เหรียญก็มีนะครับเหรียญก็มีอยู่ 2-3 เหรียญนะครับอันนี้ปี 38ตะกรุดไขว้นะครับ ผิวลุ้งยังอยู่นะครับ บล็อกธรรมดานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลักร้อยกลางๆถึงปลายนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับทัก inbox เข้ามาก็ได้โทรมาก็ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับโทรมาคุยกันได้นะครับ ทักมาคุยกันได้ คนชอบเหมือนกันนะครับชอบพระเหมือนกันนะครับ ตะกรุดไขว้นะครับ กุยบุรี คมชัดเจนนะครับหูเหรียญสวยนะครับ ขอบเหรียญละเอียดนะครับ เส้นตึงนะครับ รอยกระแทกนะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งออกไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ